อะไร โอ้ยโอ้ยจบ วัน ครับ เอ้ยวันเอ้ย ยิ้ม ยิ้มเลยยิ้มด้วย เออ นะ ที่ยิ้มให้ไม่ใช่อะไร พบสุขมานะ พบสุขมา สุข สุขมาหาจ๋อเหรอ ฮะ จ๋อ เฮ้ย นะ จ๋อ จ๋อทำอะไรตรงนี้ฮะ ทำอะไร เย้ ไอ้อ้วนเอ้ย มาหน่อย อ้วน หาย ไหน หาอะไรกิน ฮะ มา เร็ว มา กินป่ะ ฮะ ไม่กินคนเดียว นะ ไม่กินนะ โอ้โห แซ่บๆ นะ ยื่นให้ไม่เอาคนเดียว แต่พอเรายื่นทั้งกระปุกให้ ล้วงมือมาหยิบเลยนะ สุข สุขมาหาจ๋อเว้ย สุขมาหาจ๋อเว้ย โอ้โห กำ ดู ประมาณเต็มคาราเบลเลย ไอ้อ้วนเอ้ย กินเพื่อบำรุงไข่ นี่บำรุงไข่ตรงนี้นี่ ไข่ เฮ้ย ฮ่าฮ่า อ้วนของเรา กินป่ะ อ้าว หยิบเลย เอาไหม เอาป่ะ ไม่เอา อิ่มละ เรามากินอิ่มแล้วโยม นะ อ้วนของเรากินอิ่มแล้ว มองหาลูกเณร หาลูกเณร เอ๊ะ ลูกเณรมีอะไรมาให้กินวะ เอ๊ะ ลูกเณรมีอะไรกินวะ เอ๊ะ ไหนวะ อ้า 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 นะ อ้วนเอ้ย อันนี้อาตมาภาพอยู่ข้างนอกคนเดียวไม่ได้กุญแจมานะ เดี๋ยวก็มานั่งมอง นี่ นี่ จ๋อมองหาเนี่ย เออ นี่ เออ หาจ๋อแล้ว นี่ ข้างในมีรถเล่นด้วย เฮ้ย ใครซื้อให้ นะ อ๋อ ของพี่นพเหรอ
ครับ
อ๋อ ที่พระอาจารย์พาไปซื้อตอนนั้นใช่ไหม
ครับ
พี่นพมีรถแข่งให้ลูกเณรด้วย ก็เณรมิกมาบ้านนะคุณโยมนะ มาหาคุณยาย จ๋อ จ๋อ สุขมาหาจ๋อเหรอ เอ้ย สุขเอ้ย <laughs> สุขมาหาจ๋อคุณโยมนะ มาหาจ๋อ ไหนจ๋ออยู่ไหนวะนู่นอยู่นู่นนู่น นู่น <laughs> สุขมาหาจ๋อเว้ยมาหาเพื่อนกัน
แย่แม่
ใช่แย่แล้วแล้วเดิน เอาลูกฉี่
ตีใส่เจ้าบอก
อืม ดีนะไม่โดนแม่ร้อนมือเลยอ่ะ
ซุย
ลูกฉี่ใส่
แซ่บบ่ครับ
จะกินไปฉี่ไปลูกเอ้ย อร่อยไหมครับ อืมแม่ซื้อมาให้3 มัดเลยอ่ะ
คุณแล้ว เออคือบ่นอนกินเลยครับ
<laughs> ดูฉี่
ถ้ามันสบายปานนั้นก็นอนกินเลย
ฉี่เนี่ย
กินจนเลอ
กินเสร็จให้พรด้วยนะ
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยค่ะอาจารย์ พี่พ่อมาแล้ว
เอื้อนเอ้ย เอ้
มือเขาอยู่ไม่ได้
ย <laughs> ไหน ทำท่าเดินดอกแดกดอกแดกดอกแดกสุดท้ายก็ยอมให้เกา <laughs>
เกาแล้วเกาแล้วเกาเออคันท้อง
คันท้องคันท้อง เอ้ย
ดีใจจังจ๋อมาไม่เสียเที่ยวเนาะให้ได้เล่นเงี้ย เออ ก่อนได้มาใหม่
เห็นแม่อยู่อำเภออะไร
ๆเพื่อนข้าวก็
อำเภอหันคาอ๋อ
เพื่อนคาจังหวัดชัยนาท
จ้ะ นอนสบายสบาย อ๋ออ๋อ
นี่นี่แถบนี้บ้างแหละเห็นไหมแถบนี้บ้างแหละ
อ๋อ อ๋อ อ้วน
ยกเลย
นอน สบาย อ้าวง่วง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 
เดี๋ยว ใกล้ง่วงเลยแล้วเนี่ยง่วงแล้วอ่ะ
<laughs>
ไม่เป็นไรไหม
ไม่เป็นไรจ้ะ
นอนมันตักให้ได้ปั๊มจะขึ้นมันตักให้ได้
<laughs> จะขึ้นมาจะ
จะขึ้นมันตักให้ได้ปั๊ม
นอนพิงเลยคันนี้เอ้ยว่าน รู้จักได้เหรอ อ่ะ
สัญชาตญาณพ่อ สัญชาตญาณกันพ่อ
<laughs>
นั่งทุกวัน
เกิดปีเดียวกันเนอะ
ทีเดียวกัน แต่เขาอายุจะน้อยกว่าจ้อย
อ๋อ
ปีหน้าเจ้า70แล้วอ่ะ
<laughs> สบายสบายอ้วน
ชอบใจกันเนาะ เห็นว่าจะอยู่ไปดึงจีวรหลวงพ่อหิวจัด
<laughs>
หนอนหาต้นหนอนนี่พ่อไม่มีหนอนเหมือนว่าไม่ได้ตั้งใจมาพี่โน่กลับมาแวะเขาออกจากบ้านเลยนั่นแหละ
อืม
มันชอบกินหนอนอีก
1 2 3 4เดินมือไกวยุงกัดสี่ตรง
ยุงกัดพี่สาวแล้ว จ๋อจอยจะไปแล้วนะ
จอยจะไป
จ๋อจอยจะไปแล้วนะจ๋อ เอ้
ลองลุกสิล่ะ
ย หน้ามาใหม่จ๋อรู้ว่าอยู่ตรงนี้ได้ใกล้
ลืมตาไหม
อ่อนอยากจะให้เกาเยอะ
ไปแล้วนะจ๋อ ไปแล้ว ไปแล้ว เจ็บโก้ท้องคอกแล้วไปไม่ไปแล้วเนาะ เดินทางไกลเนาะ เอาทางนี้บ้างเอาทางนี้บ้าง เอาทางนี้เอา
เอา เอาละชัยนาทยังไม่ไกลเท่าไหร่ละ
ไปหน่อยหน่อยหน่อย
อีกหน่อยนึง
หน่อยหน่อย
โอ้นานๆได้มาเนาะ
นอนแล้วจับไข่ได้ไหม จับไข่ได้เปล่าจ๋อให้จับไข่ไหม
จับได้จ้ะ
ถูกหวยนะจับไข่อะถูกหวยไหม
จับก็7 ไข่ก็0เนี่ยเอา70ในงวดแล้วออก60
บุญวาสนาไปนะลูกป้า
มันน้อยใจเหมือน
อยู่นานๆนะลูกนะ
ทำไมต้องทิ้งเข้าไปด้วย
เวลาเดี๋ยวมาหาใหม่อยู่ตรงนี้แล้วไป
มันเหมือนคนละมือมันจับเราเหมือนคนเลยน่ารักกว่าคนอีกจะมีอ่ะ น่ารักกว่าจ๋อน่ารักกว่าลิงอ่ะ แต่ลิงพันธุ์นี้ก็น่ารักลิงตัวที่กรงนั้นก็น่ารักมากที่นั่นน่ะ ที่หน้าตาเหมือนตุ๊กตาที่อะไรนะที่เราไปกันน่ะ เออนั่นน่ารักนะหน้าเหมือนคนเลยนั่นน่ะยิ้มทำปากยิ้มยิ้มเหมือนคนเลยนั่นน่ะ พี่เลียมเขาก็ไม่รีบใช่ไหมเนี่ย